ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ดักเลยว่ะ
เจ้าคือโรงเรียนสื่อไหลเคอร์สินะ
ใช่
ถูกต้องเจ้าเป็นใคร
ข้าชื่อเฟิงเซี่ยวเทียนเดี๋ยวคงได้เจอกันที่สนามประลอง สู้ๆเข้าล่ะล้มช้างหุยให้ได้นะ
อ๋อ
แน่นอนอยู่แล้ว
เจ้าคือถังซานสินะก่อนจะเจอกับโรงเรียนของเราก็จะแพ้ซะก่อน
อ๋อเดี๋ยวยังไม่ถึงก่อนจะช้าง
จะให้คนอื่นชนะโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก่อนไม่ได้เด็ดขาดไม่งั้นหัวอูอาจไปเป็นแฟนคนอื่น
เจ้าเฮ้ย
เฮ้ย
หมอนี่บ้าหรือไง
หมอนี่เป็นบ้าแน่
การประลองรอบที่สิบสองกำลังจะเริ่มณบัดนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่สิบสอง
อ๋อเด็กน้อยเหรอ
อย่างที่รู้กันสื่อไหลเคอร์ผ่านด่านอย่างยากลำบาก
โอ้อันนั้นเป็นอาจารย์นี่หว่าที่เป็นเต่าเป็นอาจารย์ของพวกนี้
ชนะแปดครั้งจากการประลองสิบเอ็ดครั้ง
ใช่ไหมที่โดนอัดอยู่ในโรงโรงกินข้าวตอนนั้น
เท่าไหร่แต่เราก็ยังจะรอดูว่าโรงเรียนช้างหุยจะยืนหยัดได้แค่ไหนพวกเรามาปรบมือต้อนรับทั้งสองทีมเข้าสู่สนามกันค่ะ
ไม่ว่าต้องทุ่มเทขนาดไหนก็ต้องฆ่าพวกมันให้หมด
กระบวนต่อสู้ของโรงเรียนช้างหุย
ดูไม่เก่งเลย
พิสดารตั้งแต่รอบคัดเลือกจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนส่วนของสื่อไหลเคอร์ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่จิงหลิงวิญญาจารย์สายโจมตีว่องไวที่รับหน้าที่บุกปีกขวาเป็นคนถ่วงเวลาจนจบพวกเขาเตรียมรุกคาดเดียวหรือเปล่านะวันนี้สื่อไหลเคอร์ส่ง
เบ้าตาดำ
วิญญาณจูจูชิงมาลงแทนจิ้งจูวิญญาจารย์สายช่วยเหลือ
ของมาเลยอะ
เพราะพวกเขาโรงเรียนช้างหุยจะแข็งแกร่งกว่าโรงเรียนอัคคี
มนต์ดำอะไรใช่ไหม
ทั้งสายเราได้เห็นดีกันแน่เรามาดูข้อมูลผู้ประลองทั้งสองทีมก่อนชมการประลองกัน
เป็นเรื่องปกตินะ
ปะทะช้างหุย
การประลองรอบคัดเลือกรอบที่สิบสองโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ปะทะโรงเรียนช้างหุยเริ่มณบัดนี้
ฮะรวมกันนะ
อุ้ยอะไรเป็นไรอ่ะคนละสีเลยอ่ะ
เขาเป็นเจอร์เหรอ
พวกเจ้าเข้ามาเลย
ตาแต่ละคนอีกเลย
ดีเกินไปแล้วพวกเราโจมตีเลยอย่าประมาทเราฟังข้าสั่งการรวมตัว
คืออะไรรวมวงแหวนกันเหรอ
เตะ พาผล
น้อยๆให้พวกเราซัดมันสักกระบวนก็จบแล้ว
วันนี้สมาชิกของชางฮุยที่ลงสนามมีสี่คนที่ลงสนามนี้ครั้งแรกรายชื่อคนที่ลงสนามไม่เหมือนกับที่อาจารย์ให้มา
ดีมากดูเหมือนเสี่ยวซานจะรู้แล้ว
อ๋อ
รู้อะไรเหรออาจารย์ใหญ่
ตัว
สมาชิกของชางฮุยที่ลงสนามวันนี้ส่วนใหญ่เป็นคนหน้าใหม่มีความเป็นไปได้อยู่สองข้อ
ข้อแรกช้างหุยเตรียมจะยอมแพ้การประลองสนาม
ข้อสองการประลองในสนามก่อนหน้านี้พวกเขาซ่อนพลังเอาไว้
พวกเขาตั้งใจซ่อนพลังเอาไว้จนถึงเวลาต่อสู้กับพวกเราโรงเรียนสื่อไหลเคอร์
เป็นเกียรติจังเลย
ที่แท้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์เป็นพวกขี้ขลาดตาขาว
โอ้นี่
อย่า
พวกเราอย่าบุบาม
เกิดอะไรขึ้นทำไมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ถึงยังไม่โจมตีตามหลักแล้วถ้าเป็นคนบุกก่อนจะได้เปรียบนี่นาหรือว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์กำลังหยั่งเชิงโรงเรียนชางฮุยอยู่
ในสถานการณ์แบบนี้ยังใจเย็นอยู่ได้ดีมากในการต่อสู้สิ่งสำคัญคือห้ามประมาทศัตรู
ท่านคิดว่าทำไมทั้งสองฝ่ายถึงยังประวิงเวลาอยู่พระเจ้าค่ะถังซานคงเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างจึงรั้งให้ทีมไม่ลงทันทีพระเจ้าค่ะ
นี่รู้ใจ
เด็กคนนี้จิตใจหนักแน่นนักดูเหมือนไม่ใช่แค่
ไม่ใช่แค่
บัดซบข้ายั่วยุถึงขนาดนี้ก็ยังไม่ลงมือ
จนจะเข้าไปเองแล้ว
อายุเราไม่มาไปเองไป ทำไมต้องกรีดอะไรเนอร์หนักขนาดนั้นไม่เข้าใจ
ขึ้นเหมือนเพชรอ่ะเชแต่ไม่มีสีดำสักอันนะ
เจ้าหนักแน่นจริงๆแต่เมื่อเผชิญความแข็งแกร่งที่สมบูรณ์แบบกลยุทธ์และทักษะทั้งหมดล้วนไร้ประโยชน์
ในที่สุดก็เผยธาตุแท้แล้วสินะ
ธาตุแท้ ตา
มิติมายาเจ็ดอสูร
อุ้ย มายาเจ็ดอสูร โอ้โหก็ดูมีของอยู่นะดูบทธรรมดา ธรรมดา ไหนขอโชว์ซิว่ามันช่วยอะไรบ้างศักยภาพ นอกจากเปล่งแสงแล้ว
โคตรโอเวอร์อะไรวะเนี่ย
เนาะ over action เนาะสีแสงสีเสียงตะการตาตะการใจสวยจังเลย
สารวิญญาณยุทธเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่ง
รู้จักด้วยเหรอ
เจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่ง
ประสานวิญญาณยุทธเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่ง
ประสานวิญญาณยุทธเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่ทักษะประสานวิญญาณยุทธเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่งแผ่นดินนี้ยังไม่มีใครปล่อยทักษะประสานวิญญาณยุทธเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่งได้นี่น่าจะเป็นการใช้ทักษะประสานอย่างหนึ่งการประลองโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วราชอาณาจักรในครั้งนี้ช่วยเปิดหูเปิดตาให้ข้าจริงๆ
พวกเจ้าจะได้ลิ้มรสมิติมายาเจ็ดอสูรเป็นพวกแรกและเป็นพวกที่ตายด้วยมิติมายาเจ็ดอสูรเป็นครั้งแรกด้วย
โหเอาตายเลยเหรอ
หลับตาซะ
มองอะไรไม่เห็นเลยโอ้ยพลังน่าทึ่งจริงๆสมาชิกทั้งสองทีมหายไปไหนแล้ว
จริงนะเนี่ยข้าไม่รู้จักอยู่คนเดียวไอ้วิชา
พวกเด็ก
ไม่ได้ต้องหยุดการประลองสนามนี้ทันทีไม่งั้นเด็กๆอาจจะตายได้
ใจเย็นก่อนนั่นไม่ใช่ทักษะประสานวิญญาณยุทธเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่งเป็นแค่ทักษะประสานเจ็ดตำแหน่งเป็นหนึ่งอ๋อเหรอ
ต่างกันตรงไหนล่ะ
แบบแรกเป็นการประสานวิญญาณยุทธเข้าด้วยกันเป็นทักษะขั้นสูง อีกแบบเป็นการปล่อยทักษะวิญญาณประจำตัวออกมาประสานกันแล้วจะเหมือนกันได้ยังไง
แล้วพวกเสี่ยวซานจะต้านทานไหวหรือเปล่า
สื่อไหลเคอร์ วันนี้เป็นวันตายของพวกเจ้า
หลอนนะ
สื่อไหลเคอร์ จงอยู่ในบ่อแห่งความทรมานนี้โดยไม่มีสิ้นสุดไปเถอะ
โดนควบคุมป่ะ จิตใจป่ะ
พี่ พี่ซาน พี่ซาน
เสี่ยวซาน เสี่ยวซาน
พี่ซาน
ไหนไหนว่า เนตรสีม่วงเขาป้องกันได้ไหม
จะมีประโยชน์อะไรนี่อาจจะถึงตายได้เลยนะ
เป็นมิติอะ
เขาล้อเล่นเขาเองก็เห็นเสี่ยวซานเป็นลูกชายแท้ๆเกิดเรื่องแบบนี้จะไม่กังวลได้ยังไง
โอ้ยเจ้าใช้เวลาม
องไม่ออกแล้วว่าชางฮุยใช้ทักษะควบคุมอะไร
เนตรปีศาจสีม่วง เทียบกับฝันร้ายของสือเหนียนแล้วพวกเจ้ายังห่างชั้นมาก
เจ้าเคยเจออาจารย์สือเหนียนจริงๆด้วย ต้องไม่ผิดแน่ ของสิ่งนั้นอยู่ที่เจ้าสินะ ในเมื่อมีโอกาสก็ต้องลงมือซะแล้ว
พวกคิดจะฆ่าข้าเหรอสิไม่กลัวผิดกฎการประลองเหรอ
ในมิติมายาอสูรด้วยวิธีการของข้าการตายของเจ้าก็จะเป็นแค่อุบัติเหตุ สื่อไหลเคอร์ ลาก่อนนะ เป็นไปได้ยังไง
นี่เป็นคำขวัญโรงเรียนช้างฮุยของพวกเจ้าหรือยังไง
นี่เจ้าทำได้ยังไงเนี่ย
มิติมายามันแค่ภาพลวงตาถ้าภาพลวงตาถูกเปิดเผยคนที่สร้างเรื่องจะต้องรับโทษสถานใดกันล่ะ
ใจขยับไม่ได้เลย
เอาแล้วไง ไม่ไหวแล้ว
มองไม่เห็นเลย
อย่าบอกว่าฆ่าเหมือนกันฆ่าคืนเหรอ
ทางจานไม่น่าฆ่านะ อืมมันตื่น
นักเรียนของโรงเรียนช้างฮุยล้มกันหมดแล้ว
โรงเรียนคนเมื่อกี้นี่เป็นอาจารย์
ถังซานคนนี้
หืม
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อเสี่ยวซานบาดเจ็บนี่
อย่างนี้นี่เอง
ฮะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เป็นการประลองที่ดุเดือดที่สุดนับตั้งแต่เริ่มรอบคัดเลือกมาโรงเรียนสื่อเลเคอร์ชนะอีกแล้ว
คืออะไรเขาทำให้ตัวเองบาดเจ็บแบบเรื่องอะไร ทำไมมีเลือดออก เพราะคนอื่นไม่เลือดออกเลยนะ เขาก็งงว่าเนี่ยสีม่วง ที่จริงมันโอ้หรือว่าใช้พลังเยอะมาก เพื่อที่สู้หนึ่งต่อเจ็ดไงเออก็เลย
เดอะแบกอีกแล้วนะทางสั้น
เออ
อืม
อ๋อ
ฟื้นฟูให้แน่
เอาดีๆแค่แค่ถังซานเป็นคนสู้คนเดียวแล้วก็ที่เหลือเป็นสายฟื้นฟูให้ถังซานก็ได้นะ
เออ
เพราะว่าถังซาน
เสี่ยวซานเป็นยังไงบ้าง
ทุกครั้งเลยมีแต่ถังซานลุยอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เราแค่แกล้งทำเนี่ย
แกล้งทำ
เฮ้ยดูดิ
<laughs>
ตายไหม
อ๋อที่น้องบอกว่าถ้าคนอื่นรู้ว่าเป็นใช้วิชามิติจะจะถูกทำโทษอะไรยังไงมั้ง
เสี่ยวซาน
ไม่อยากให้รู้หรือเปล่า
เจ้าโหดไปแล้วเจ็ดคนนั้น คงสู้ต่อไม่ได้แล้ว
เจ้าโหดไปแล้ว
พวกเขาตั้งเป้าแล้วว่าจะไม่เป็นมิตรกับเรา บางทีครั้งหน้า มิติมายาอาจจะเปลี่ยนเป็นของจริง
พี่ซานถ้าคิดเหมือนพี่เมตตาต่อศัตรูจะเป็นอันตรายต่อตัวเอง
อ๋อเขาฆ่าเลย เพราะเขาพูดว่าถ้าเมตตาต่อศัตรูจะเป็นอันตราย
มานี่หน่อย
แล้วเขาบอกว่าต่อไปมันอาจจะไม่ใช่แค่มิติอย่างนี้มันอาจจะสามารถแล้วเขาก็ย้อนไปสามารถทำร้ายคนอื่นต่อได้ ก่อนก่อนที่จะฆ่าไงเขาพูดว่า รู้ใช่ไหมว่าคนที่ทำแบบนี้จะได้รับบทอะไรก่อนที่จะฆ่าคนนั้น
ใช่ ก็เลยฆ่าเลย
นักเรียนโรงเรียนชางฮุยสภาพจิตใจสาหัสมาก
สภาพจิตใจสาหัส
แพทย์เฉพาะทางวินิจฉัยว่าพวกเขาจะฟื้นคืนสติไม่ได้
อ๋อก็คือทำเป็นแบบหลอนไปเลยเหรอ
เสี่ยวกังนำเพื่อนที่ร่วมประลองหลบไปซ่อนตัวเรียบร้อยแล้วเจ้าในฐานะที่ยืนอยู่ในสนามเพียงคนเดียวจะถูกสอบสวน
หากคนสอบสวนถามว่าในสนามเกิดอะไรขึ้นเลยครับ ข้าควรจะทำยังไง
<laughs> ก็บอกว่าไม่รู้ไง
หา
<laughs> ก็แค่ยืนยันว่าเจ้าไม่รู้อะไรเลยว่ามาเหมือนผู้ชมในสนามที่ไม่รู้นั่นแหละมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ผอ
สุดยอด
หมายความว่า
พี่ใหญ่ฟู่เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านนี้นะ
เออ ด้านการโกหก
อย่าหักหน้าข้าสิเออเสี่ยวซานจำได้หรือเปล่า
จำได้เลยครับ
เออดี
ก็เหมือนคนนั้นพูดไงว่าจะฆ่าเสี่ยวซาน
ก่อน
แล้วก็แค่บอกว่าเป็นอุบัติเหตุ
ส่งคนไปเรียกเจ้าเอง
ถ้าตายในนี้
ครับ
ทำเกินแค่นั้น
ผอครับคณะกรรมการมาแล้ว
เร็วจังแฮะใครมาบ้าง
นิ่งเฟิงจื้อกับท่านสารัสคนของสำนักวิญญาณยุทธกับราชวงศ์ร่วมตรวจสอบเหรอ
ทำไมไม่รู้
แล้วไอ้ตัววิญญาณยุทธมาด้วยนะ
เจอพวกเขาหน่อยแล้วกัน
ผอฟู่หลันเต๋อท่านอาจจะรู้จุดประสงค์ที่เรามากันแล้วโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ทำร้ายนักเรียนโรงเรียนชางหุยในระหว่างการประลองถึงขั้นสติเลอะเลือนจะอธิบายว่ายังไง
ว่าไงนะนักเรียนโรงเรียนชางหุยกลายเป็นคนบ้าอย่างนั้นเหรอ
ใหญ่มาก
เออ
เล่นใหญ่เวอร์
รับบทรับบท
ใต้เท้า
รับบทต่อ
ถึงนักเรียนโรงเรียนชางหุยจะเจ็บหนักแต่เด็กของสื่อไหลเคอร์ก็ไม่ต่างกันนี่ครับขอท่านโปรดอย่าลำเอียง อย่ามาแกล้งโง่พฤติกรรมตั้งใจสังหารเช่นนี้ข้าไม่ปล่อยง่ายๆแน่เด็กนักเรียนที่ร่วมประลองออกมาข้าจะสอบสวนทุกคน